สวัสดีครับผม อยู่กับเกม Rohan M เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ฟาร์มหาของตาม map ต่างๆนะครับ map ไหนที่ฟาร์มแล้วขายของ ได้นะครับ ผมก็ สำหรับ ใครที่มาเล่นใหม่ยังไม่รู้ว่าต้องฟาร์มอะไรขายนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ เกมนี้ จุดฟาร์มต่างๆ สามารถฟาร์มได้หลายที่เลยนะครับ ตอนนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ ของที่ขายได้ง่ายๆ ก็จะเป็นพวกหินบวกนะครับ หินบวกบวกทอง บวกทองนี่จะ drop drop นะครับ drop ตาม map สูงๆนะครับ เป็นพวก map อาณาจักรอาเฟียนะครับ map ไอหิน อัปเกรดทองนะครับ ระดับเทพเจ้านะครับ นี่นะครับ ค่ายกักกันนะครับ drop นะครับ ก็ถ้ายืนไหวก็มาฟาร์มได้ครับ ต้องใช้ของ พอสมควรนะครับ ตัวผมก็ใช้ของแจกนะครับ มีแค่อาวุธที่ทำไว้นานแล้วนะครับ เอ่อ ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ พวกหิน หิน หินม่วง หินอัปเกรดม่วงกับหินอัปเกรด สีแดงนะครับ สีแดง สีส้มอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ถ้าอาณาจักรอาเฟียนี่จะตกบ่อยนะครับ พวกคูรัตเมีย ถ้ำมังกร อุทยานสวรรค์ ค่ายกักกันใน map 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 อาณาจักรใหม่จะ drop ง่ายมากเลยนะครับ พวกหินอัปเกรดแดง ก็ ต่อไปก็จะเป็นโคฮาร์ดนะครับ โคฮาร์ดนี่จะ drop ใน map อุทยาน map เดียวนะครับ โคฮาร์ดนะครับ อ่า ไอตัวนี้ ทำอะไรได้นะครับ ก็ฟาร์มมาบางคนเขาเอาไปสร้างเครื่องรางน้ำแข็งนะครับ นี่นะครับ เครื่องรางตัวนี้ นะครับ ชิ้นหนึ่งตกประมาณพันบี้นะครับ แพงนะครับ ตัวโคฮาร์ดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณชิ้นละ เอ่อ ประมาณขั้นต่ำเห็นเขาขาย ยี่สิบบี้กันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจบางเซิร์ฟก็ขายถูกขายแพงไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ละเซิร์ฟนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ ต้นกำเนิดห้องลึกนะครับ ไอ ของชิ้นนี้สามารถหาได้จาก dungeon ถ้ำอเวจีนะครับ ถ้ำอเวจีอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ อยู่คูรัตเมียนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็วับตรงนี้แล้วก็วิ่งไปนะครับ ก็จะมีอยู่สามชั้นนะครับ ถ้า เคลียร์มอนไวๆเน้นเก็บไวๆก็อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ก็ชั้นสองชั้นสามมาตัวนี้เป็น ผลพลอยได้นะครับ ซึ่งนำฟาร์มในถ้ำ วี จี ก็ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับ อี เอ็กซ์ พี เยอะพอสมควรนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกหินคิตตัน คิตตัน แห่งพึกคิตตัน คิตตันห้าสีพวกนี้นะครับ drop ตั้งแต่ คูรัตเมียนะครับ นี่นะครับ สามารถดูรายละเอียด ต่างๆของที่ drop ต่างๆใน map ได้ครับ แต่คูฮาร์ดนี่จะไม่ขึ้นนะครับ อุทยานสวรรค์ ไม่มีบอกนะครับ แต่มัน แต่มัน drop นะครับ อ่า คิตตันสีนี่ก็ ก็แล้วแต่ชิ้นนะครับ บางชิ้นก็สอง สองบี้นะครับ เดี๋ยวผม พาไปดูราคานะครับ นี่นะครับ กดคลิกที่อื่นๆนะครับ ทั้งหมดนะครับ กดติ๊ก เอ่อ ขาย ราคาขายปลีกสองครั้งนะครับ ก็จะ ปิดปิดปิดสีขาวไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะหาหินคิตตันนะครับ ปิดไว้นะครับ ก็กดค้นหานะครับ นี่นะครับ ตก ชิ้นหนึ่งก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ก็ถ้าฟาร์ม สิบยี่สิบชิ้นก็เอามาวางตลาดขายได้แล้วครับ เห็นพวกนี้คิตตันสีพวกนี้เขาเอา อ่าไปสร้างโอนิกนะครับ ทำพวกชุดทองกันนะครับ นี่นะครับ ผมก็สร้างได้นะ แต่ผม เก็บไว้สร้างตัวนี้นะครับ โอนิกประดับ ก็ ก็ต้องเข้า อาร์ วี จี หาตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยชิ้นนะครับ เพื่อมาสร้าง อ่า ไอ้เจ้า ชิ้นส่วนเครื่องประดับของโอนิกนะครับ ตัวนี้ก็แพงอยู่นะครับ ราคาพอสมควรเลยประมาณ หนึ่งพัน บี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่า เอ่อ คิตตัน คิตตัน เอ่อ ลูกแก้วตาประทับนะครับ ไม่ใช่คิตตันนะ ขออภัยครับ ลูกแก้วตาประทับนะครับ ตัวนี้ก็ขายได้นะครับ ขายได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูราคานะครับ ราคามัน อ่า ผมไม่เคยเช็คนะครับ นี่นะครับ ชิ้นละ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ขายได้นะครับ หนึ่งร้อยชิ้นก็นี่นะครับ สามสิบห้า บี้เลยนะครับ อ่า ลูกแก้ว ลูกแก้วตาประทับนี่เราฟาร์ม เราฟาร์มได้จาก อ่า คาริส คาริสเทียนะครับ คาริสเทียก็ drop นะครับ เนี่ยครับ คาริสเทีย เซเลโนเรีย พวกนี้นะครับ map พวกนี้นะครับ จะ drop นะครับ มีอยู่ประมาณสอง map นะครับ ที่ drop นะครับ ก็ ขายได้นะครับ ถึงจะเล็กน้อยแล้วก็ เอ่อ ถ้าเก็บไปเรื่อยๆก็ขายได้นะครับ ก็ ถ้าฟาร์มพวกคูรัสกับ ถ้า ถ้าฟาร์ม ถ้าฟาร์มในอาณาจักรนี้นะครับ อาณาจักรอาเฟียเนี่ย ตั้งแต่ map เอ่อ คูรัสถ้ำมังกร อุทยานสวรรค์ค่ายกักกันเนี่ยครับ เอ่อ เราจะ เอ่อ เขาเรียกอะไรครับ ผลพลอยได้นะครับ นี่นะครับ เป็นไอ้ กล่องหินวิญญาณนะครับ สุ่มถึงระดับตำนานนะครับ หินวิญญาณก็ขายได้นะครับ พวกนี้ก็ขายได้นะครับ ขายได้ครับ แล้วก็จะมี quest ด้วยนะครับ quest quest ที่เป็นเอ่อ quest เมืองนะครับ เนี่ยนะครับคูรัตเมียอะไรแบบนี้นะครับ กล่องพวกนี้ถ้าดวงดีก็เปิด เปิดได้อ่า นี่นะครับ ถ้าถ้าดวงดีนะครับ ชิ้นส่วนหลอมรวมเทพเจ้านะครับ ขายได้นะครับ อันนี้ก็มีราคาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมสอนนะ ปิดนี้นะครับ ปิดสองอย่างนะครับ หานะครับ กดตรงนี้ครับ นี่นะครับ ชิ้นละเจ็ดสิบสามบี้เลยนะครับ แพงอยู่นะครับ แต่ละเซิร์ฟก็ราคาไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมอ้างอิงจากเฟลิกนะครับ ผมเล่นอยู่เฟลิกนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นพวกหิน up level หิน up level ขายขายไม่ได้นะครับ วางตลาดไม่ได้ แต่เราสามารถเอาไปทำอาวุธ level max ขายได้นะครับ พวกชุดเกราะอย่างเงี้ย ขายได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ ตะกี้มันมีคนมาวะ ไม่แน่ใจวับก่อน <laughs> ขอนี้ก่อนครับ เออก็ ต้อง ใช้ของของพอสมควรนะครับ ที่จะมาอาณาจักร ตัวนี้ได้นะครับ พวกอาณาจักรอาเฟียเนี่ย พวกคูรัตเมียแต่ของแจก quest หนึ่งปีก็มาไหวนะครับ ผมก็เคยเอาตัวเด็ก ไอดีเด็กมาฟาร์มอยู่นะครับ พวกแบบพวกเนี้ยก็โอเคนะครับ ฟาร์มคิตตันนะครับ เอาไว้ craft onyx ขายก็ได้ครับ craft เอ่อคิตตันเอาไป craft นี่นะครับ ชิ้นส่วนของ onyx ก็ขายได้นะครับ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าร้อยบี้นะครับ ก็สะสมไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็ พวกตัว dungeon ตัว dungeon ก็ขายได้นะครับ ตัว dungeon เนี่ย หาได้จากไหนตีมอนธรรมดาก็ตกครับ แต่หลักๆก็จะอยู่ในบอสกิลนะครับ บอสกิลก็ถ้ามีกิลก็เข้าไปตีได้นะครับกด ทุกทุกวันนะครับ บอสกิลมีทุกวันนะครับสี่เอ้ยสองทุ่มนะครับ ก็ น่าจะ มีเท่านี้นะมั้งที่มีตอนนี้ยังพอจะขายได้ของ ของพวกนี้ก็ขายได้นะครับ ชิ้นส่วนอัปเกรดไอ้พวกอาวุธเสริมพลังอย่างเงี้ยขายได้นะครับ บางอันก็สิบปีถ้าเป็นออฟจมกายคิกับจมเวทคิก็จะมีราคาหน่อยนะครับ ก็อยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็ ขอมาได้นะครับ เดี๋ยวผม จะ ทำให้นะครับ ช่วงนี้ผมเพิ่งว่างนะครับ ก็หลังจาก ยุ่งๆกับ quest หนึ่งปีนะครับทำหลายตัวนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับที่รับชม